จากเหตุผลในการก่อตั้งและดำรงอยู่ของกรมการพัฒนาชุมชน ผสานคำกล่าวของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคนที่ 33 นายสยามสิริมงคลที่ว่า
พัฒนากร คือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของกรมการพัฒนาชุมชน
และศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ ที่มีค่าที่สุดของกรมการพัฒนาชุมชน ปี 2568 กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดให้เป็นปีแห่งนวัตกรรม ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี มีบทบาทในการเป็นหน่วยสนับสนุน โดยการนำของนายพิสดารกระดา ผู้ตรวจราชการกรมปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี ขับเคลื่อนหน่วยงานต้นแบบที่มีผลการปฏิบัติงานและนวัตกรรมดีเด่นประจำปี 2568 Rebrand IPA ภายใต้โมเดล นวัตกรรมงานพัฒนาชุมชน ที่มีคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา 8+1 พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง พิชิต 5 ภารกิจที่ท้าทาย เปรียบได้กับเรือเดินสมุทรที่มี 5 กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประกอบด้วย ค่านิยม ทรัพยากร วัฒนธรรมองค์กร กระบวนการ 4 ส และเป้าหมายการพัฒนา เริ่มจากกำหนดค่านิยมองค์กร Asset Analysis นำคิดวิเคราะห์ Support จำเพาะช่วยเหลือ Specialist เพื่อความเป็นเลิศ Educate ก่อเกิดเรียนรู้ ทีมเพียรรักสามัคคี ขับเคลื่อนทรัพยากร คน งบ ระบบ งาน ผ่านค่านิยมร่วม SSCU แบ่งปัน แจกจ่าย เครือข่าย รักกัน โดยใช้กระบวนการ 4 ส สร้างขวัญกำลังใจ เสริมให้เข้มแข็ง ส่งแรงช่วยเหลือ สนับสนุนเพื่อพัฒนา ก่อเกิดวัฒนธรรมองค์กร สุขวิหารี องค์กร Wellness Organization ศพช.อุดรธานี 6 สุข สุขกาย สุขใจ สุขงาน สุขเงิน สุขคน สุขที่ ด้วยค่านิยมหลัก Transform for Better พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนา 1. สุขงาน คนสุขล้นผลงานดีอยู่ที่สบาย 2. สุขคนสุขตั้งแต่ลงมือทำจดจำโดยไม่ไต่ถาม 3. สุขตนเอง สุขยั่งยืน ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี ทำทุกวันให้เป็นวันแห่งการเรียนรู้